เอา ขาหลังเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ ดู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 ท่านผู้ชมโอ้โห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 ดูผมดูผมดู
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ
ดูเด็กแสบนะครับเด็กแสบ เด็กแสบครับเด็กแสบ เด็กแสบครับ ดูแม่แป้งนะครับมันเงียบแค่ไหนนะครับเนี่ยลูก นะครับ มาป่วนนะครับ แม่แป้งจะเลี้ยงลูกด้วยอะไรครับผมสังเกตดูดีๆนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้กำลังอนอัวแม่มากเลย สายจัน น้องจันเจ้านะ ไปแล้วไปแล้วเอาแล้ว ระบุญระเวียแล้ว
มันก็หมุนไปได้นะจอย
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
แม่ลูกเนี่ยลูก
เอาแล้ว เอาอีกไหม
ก็นางรำคาญเนาะทั้งวันเนาะ นางนี่ก็ทั้งวันเนาะนี่
จับตาดูดีๆนะครับ
ไม่อ้วนตอนเด็กมันไม่ได้ขนาดนี้ เขาก็คนในแบบน่ารักของเขาน่ะ ไอ้เนี่ยทั้งคนทั้งแสบ แสบพูดต่อ
จับตาดูดีนะครับ เอาขาหลัง แม่เอาขาหลังสะกิดครับ
มาค่ะ FC อีกแค่1,100
เอา ขาหลังเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โดนซะแล้ว ไงลุกขึ้นมาได้เอา หงอย หงอยเลยแม่ได้แม่แป้งเลี้ยงลูกด้วย ลำแข้งนะครับขาหลังครับเต็มเต็ม เขาจะกิดเพื่อให้นะครับลูกเขาให้นะครับ ไม่ป่วนนะครับ แต่ว่าแรงช้างมันอาจจะแรงเยอะนะท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าเอาทำไมช้างทำลูกขนาดนั้นทำไมไม่ ห้ามลูกนะครับคือเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติ โอ้โหนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้วเอา ยังไงดี วันนี้ก็ป่วนพี่ดาวทั้งวัน ค่ำมาก็ป่วนแม่นะครับ ครับพอดีภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับผมซูมมานะครับ ดูให้จบนะครับ
FC ไม่ออกนามย่า200คะแนนค่ะ
ดูให้จบนะครับดูให้จบ เริ่มนิ่งแล้วครับ เดี๋ยวแม่แป้งจะ ห้ามยุตินะครับความดื้อ นะครับความซน ของน้องจันเจ้ายังไง เริ่มนิ่งแล้วนะครับ หมดแบตแล้วนะครับตอนนี้นะครับหมดแบตแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว แม่ขอกินหน่อยแม่ผมหิวหนูหิวแม่ ก็บอกแม่ดีๆก็ได้อยากกินนมน่ะ ตอนนี้ผมเติมพลังก่อนนะครับ ตอนนี้หนูเติมพลังก่อนค่ะ หลังจากเติมน้ำมันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเขาจะป่วนให้ดูนะครับตัวตึงของบ้านดาว น้องจันเจ้านะ แสบซ่านะครับฟ้าแลบเลย วันนี้ก็กวนพี่ดาวทั้งวัน อ้าวพอหรือยังครับเติมน้ำมันพอหรือยัง เพิ่งได้นะครับ3 วันกับ ถ้าตี 4นี้ก็ได้4 วันนะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายทำช่วง บรรยากาศช่วงเย็นนะครับประมาณ17 นาฬิกานะครับ เอาเสียงลูกพี่ชายเอา พี่ชายโวยวายแล้วพี่ดาวโวยวายแล้วมองครับพี่ชายมองนะครับพี่ดาวมอง หมุนมองนะครับ เพื่อจะอยากเข้ามาเล่นกับน้องนะ ว่าเข้ามาเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องสาวป่วนมาก เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็รอติดตามนะครับเดี๋ยวจะให้น้องสาวไปเล่นเอา นั่น โดนเต็มๆเป็นไงล่ะแสบดีนัก เป็นไงล่ะ อยู่แล้วใช่ไหมลูก โอ้โห อยู่แล้วได้ไหม อยู่ได้ไหม นี่ไหนว่าแม่แป้ง เลี้ยงลูกด้วยลำแข้งไม่เป็นครับ ต้องสะกิดอะไรบ้างนะ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้วไอ้เจ๋อ เดี๋ยวจันเจ้าขาไปว่าหนูลูก ไปเล่นกับพี่ดาวไป นมเสร็จไปเล่นกับพี่ดาวไปเดินไป เดินไปเดินไป เออ ห่วยแล้ว พี่ดาวแม่ตำหนู ไปแล้ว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 หน่วยเลยจี้ จะบอกว่าเลี้ยงพี่เดือนเลี้ยงน้องดาว แม่แป้งว่าไม่ดื้อไม่ซนขนาดนี้นะ โอ้โหอันนี้แสบมากนะขนาดเป็นผู้หญิงนะ เฮ้อเสียงพี่ดาว เสียงพี่ดาวโวยวายแล้ว เอาแล้วอยู่เริ่มอยู่แล้ว อย่าบอกนะมีขาหลังอีก เย้ ระวังระวัง ระวังจำเจ้าเอ้ย ระวังนะคะ เริ่มแบตหมดแล้ว ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะ แบตยังไม่หมดสักทีนะ เริ่มหมดแล้วเริ่มแบตเตอรี่หมดแล้ว เอาอีกแล้ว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 โดนโดนโดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแม่ตี เดี๋ยวโดนแม่ทุบ ไปแล้ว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 จะเปิดคอกออกไปเที่ยวเล่นน้ำฝนไม่ได้นะครับ แม่จะเปิดให้แม่จะเปิดให้ <laughs> คุณอัวมากครับ เดี๋ยวแม่จะเปิดให้แม่จะเปิดให้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวไปเปิดก๊อกน้ำเหมือนพี่ดาวนะ ไม่รู้จะชวนพี่ดาวไปเที่ยวหรือเปล่านะ เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เดินจะไม่ไหวแสบซ่านี่ โดน แม่สะกิดเป็นยังไงบ้างอะหงอยแล้วดี เอ๊ะเอ๊ะ คัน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  ดูดูดูพี่ดาวดูดูดูพี่ดาว ดูพี่ดาว หลบมุมแล้ว ซ่อนแม่แล้ว ดูเป็นไงล่ะ โดนแม่ทุบให้
อ๋อจากคุณแม่วันนา แต่ชุดด้านป้าของพี่ดาขอบคุณคุณแม่วันนามากๆนะคะสำหรับสวยให้น้องจันเจ้านะคะ
อ้าวตัดมาอยู่ฝั่งนี้ครับสองพี่น้องนะครับ พี่เดือนกับน้องดาวนะครับ ทำอะไรกัน ฮะ นอนเล่นด้วยนอนลงนอนลงเร็วนอนลงเร็วเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ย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 ใครน่ะเฮ้ย เฮ้ยดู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 ท่านผู้ชมโอ้โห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 ดูผมดูผมดูผม อันเจ้าดูพี่ดูเออ เออ เออจันเจ้าดูพี่อ่ะเออเออเออ เออ เออโอ้โหผมหล่อครับแม่แม่ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูดูดูอยากเล่นกับพี่โอ้โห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 เออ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  โอ้โหโอ้โหพี่เดือนก็มีข้างหลังด้วย ชีวิตนี้มีความสุขจังเลย ครอบครัวนะครับตัวป่วนนะครับ สนได้ทั้งพี่เดือนน้องดาวเลยดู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  ดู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 ตูดใครเนี่ยน่าตีจังเลย ดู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 เอ้ยเฮ้ย เออแสบซ่าโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยระวังขาหลังพี่เดือนนะเว้ย ระวังขาหลังพี่เดือนนะครับ อายุ อายุ ดูความน่ารักนะครับของน้องดาวพี่เดือนน้องจันเจ้านะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกัน subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องช้าง PlaiDaoMongkol แล้วก็ดาวเชียงเดือนแฟมิลี่นะครับเป็นขวัญกำลังใจหรือติดตามในทางเพจนะครับ Facebook นะครับ เพจ PlaiDaoMongkol แล้วก็ TikTok PlaiDaoMongkol อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าครับผมจะไม่พลาดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักนะครับครอบครัวตัวตึงนะครับ บ้านดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ เอา ครับก่อนเร็ว ครับก่อนอ้วนครับยิ้มนะรอ ยิ้มนะรอยิ้ม บ๊ายบายสวัสดีครับ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ